ทำไมถึงยังไม่มีแบบหนุ่มๆสักทีนานแล้วนะ
ถามจนเบื่อแล้วใช่ไหม <laughs>
โอ้อยากจะเห็นสักทีอะ
ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มี
ทำไมเพราะอะไร
คือมีคนเข้ามาไหมคะพี่พี
ก็มีบ้างค่ะ คือถ้าเกิดว่ายังแบบไม่ใช่จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากแบบ ไม่ได้อยากแบบ ยังไม่อยาก ใช่ ยังไม่อยากรีบร้อนอะค่ะ
เป็นเป็นเพราะอะไรครับถึงแบบยังไม่ตัดสินใจคบใครหรือเราเลือกเยอะยังไง
ใช่ คือเหมือนพีครู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าพีคแบบคบใครนี้จริง ๆ ก็คงแบบแต่งงาน ใช่ไหมคะ มันก็แบบ ก็ต้องแบบ ไม่รีบร้อนอะ เพราะตอนเนี้ยก็ ก็ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ยังมีเวลา พีครู้สึกว่าเหมือน เหมือนอายุมันยังได้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็ก ๆ อาจจะแบบมีอารมณ์แบบอยากแต่งงานเร็ว แต่พอโตขึ้นแล้วรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้แบบต้องรีบร้อนอะค่ะ
หรือเป็นเพราะแรงเชียร์จากพี่เต๋อยังอยู่คนเลยยังไม่กล้าเข้ามาพี่พีคยังไม่กล้าเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เอ่อ ไม่ค่ะ คือถ้าเกิดเจอจริง ๆ แล้วแบบใช่จริง ๆ ก็คง ก็คง ก็คงเปิดอะค่ะ แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเจออะ
ณวันนี้เรียกว่ายังไม่เปิด
ใช่ค่ะ
เราคาดหวังไหมเราคาดหวังไหมว่าเฮ้ยผู้หญิงเราต้องแต่งงานอายุเท่านี้เท่านี้แล้วแบบเราเคยแบบอะไรอย่างนี้นะ
มันเป็น
ไม่ค่ะ ไม่ ตอน ตอนเด็ก ๆ เคยกะเกณฑ์ไว้ แต่พอโตขึ้นมารู้สึกว่าไม่อยากรีบแต่ง คือเหมือนถ้าเกิดจะแต่งคือคงแบบพร้อมที่จะมีลูกจริง ๆ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้จะมีลูก หรือยังไม่พร้อมที่จะเสียสละเวลาขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ยัง ยังไม่อยากแต่ง
ทุกวันนี้มีคนเข้ามาคุยหรือเข้ามาจีบอะไรบ้างไหม
ก็ ก็มีค่ะ มีบ้าง
ส่วนใหญ่คนในหรือนอกวงการ
ทั้งในและนอกอะ
ข้างนอกค่ะ
เป็นเพราะอะไรเราถึงแบบยังไม่ตัดสินใจคุยกับใครเป็นหลักเป็นฐานสักทีหรือว่าเขาไม่ถูกใจเราหรือว่าเราเลือกเยอะหรือยังไงเลือกเยอะนะ
อันนี้
น่าจะเป็นที่ตัวเองมั้งคะที่แบบเรื่องมากในเรื่องแบบ คือเหมือนไม่ ไม่อยากรีบอะค่ะ ฉะนั้นคือพีครู้สึกว่า ก็ไม่เห็นต้องรีบเลย แล้ว
เรื่อย
มัน มันก็อยู่ในแบบเหมือน มันเป็นเรื่องของเราไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างหลายคนจะกลัวเพราะว่าถ้าอายุมากขึ้น <chuckles> คนก็จะแบบเลือกได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ พีครู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นน่ะ เรายิ่งมีความคิดอะไรที่โตขึ้นน่าจะดีขึ้น ก็เลยไม่ได้กังวลเรื่องอายุค่ะ
เหมือนพี่พีคจะโฟกัสนอกวงการมากกว่าแล้วในช่วง
ไม่ค่ะ อยู่ที่เจอมากกว่าว่าแบบคลิกกับใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเราพอมีสเปคไหมว่าตอนนี้เราสเปคเราเป็นยังไงไม่มี
ก็คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เข้าใจเรา อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอยู่ด้วยแล้วแบบ ก็ ก็มีความสุขดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่นั้นเอง
หลายคนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะที่พี่ยังไม่มีคนดูแลเหรอคะ
ดูแลตัวเองได้แล้วไงคะ ก็เลยแบบไม่ได้รีบร้อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ได้ว่ายังไงนะคะ เขาก็แค่รู้สึกว่าเหมือน เออ ดี พีคแบบทำงานก็ดูแลตัวเองได้ เขาก็เหมือนรอบข้างเนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไร ใช่
ปล่อยเป็นเราตัดสินใจนะคะปล่อยเป็นเราตัดสินใจเอง
ใช่ ไม่ คนรอบข้างพีค เพื่อน ๆ หรืออะไรเงี้ย เขาไม่ ไม่กล้าที่จะแบบ
เล็ก
ชี้ให้ว่าแบบพีคต้องอย่างงี้ อย่างงี้ เพราะเขารู้ว่าพีคก็แบบเลือกเองอยู่แล้ว อะไรเงี้ย เขา เขา เขาก็รู้ว่าเราเป็นแบบเนี้ยค่ะ ก็ไม่รีบร้อน
แล้วหนุ่มๆเข้ามามีปรึกษาพี่เต๋อบ้างไหมคะ
ปรึกษาไหมก็มีคุยคุยกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบแบบมีแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบคุยกันลึกซึ้งอะไรขนาดนั้น
เขายังมีมุมห่วงห่วงหรืออะไรบ้างไหมคะ
เขาเป็นห่วง
ห่วงห่วงห่วงคือเรื่องเนี้ยไม่ไม่ค่อยคุยกันมากเท่าไรอะค่ะเหมือนแบบอาจจะเป็นละเอาไว้นิดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ให้พื้นที่อะไร
ตอนนี้สถานะกับพี่เต๋อก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่
ใช่ค่ะเป็นเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่เราก็ยังไว้ใจซึ่งกันและกันค่ะ
เท่าที่คุยตอนนี้นี่คือมีหลาย ๆ คนหรือว่าคุยอยู่คนเดียว
ไม่ค่อยคุยเยอะหรอกค่ะเพราะว่าบางทีพีคก็วันๆหนึ่งก็ทำงานใช่ไหมคะบางทีก็ไม่ได้ก็ขี้เกียจคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คนที่คุยกับพีคก็ต้องมีความอดทนเหมือนกัน
แสดงว่าพอเข้ามาหรือพอเราเราหายไปเขาก็หายไปเงียบๆไปอย่างเงี้ยเหรอพี่หรือยังไง
ก็ก็ถ้าเกิดเขาเขาเขายังอยู่ก็ก็แล้วแต่อะค่ะ
ทนได้ก็ก็อยู่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ที่ที่คุยตอนนี้คือยังอยู่
ค่ะ ก็มีบ้างค่ะมีมีบ้าง
คิดว่าเริ่มเริ่มจะชนะใจเราบ้างหรือยังคะเท่าที่คุย
มีใครชนะไป
ยังค่ะตอนนี้ยังแบบยังยังไม่ยังไม่ตัดสินอะไรอะค่ะ
แค่พักเรื่องหนึ่งค่ะถามถึงเรื่องหลายคนมองว่าพอพี่พีคย้ายมาอยู่ช่องเจ็ดแล้วงานจะปังเยอะ
อ๋อ
เรื่องงาน
ก็ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจะปังขนาดนั้นก็ดีใจค่ะก็อยากให้เป็นแบบนั้นค่ะเพราะเราก็ตั้งใจเต็มที่นะคะก็ก็ก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ
หลายคนก็มองว่าเราแบบขึ้นแท่นลูกรักช่องไปแล้ว
ตอนนี้
พีคมองแค่ว่าพีคพีคทำเนื้องานของพีคให้รับผิดชอบให้ดีที่สุดแล้วก็ทำเต็มที่อะค่ะใช่ก็คือผลจะออกมาเอาจริงๆจะปังไม่ปังอะไรเงี้ยพีคไม่ได้ไม่ได้แบบคาดหวังขนาดนั้นแต่ว่าพีคแค่อยากทำให้ดีที่สุดแล้วออกมาเราจะได้แบบเอ่อไม่เสียใจเพราะเราเต็มที่แล้ว
ดูเหมือนละครช่องเจ็ดป้อนให้พี่พีคมีหลายเรื่อง
ใช่ค่ะเป็นจังหวะอะค่ะเพราะว่าเหมือนช่วงนี้พีคก็ได้มีโอกาสมาเล่นละครเต็มๆพอรับเรื่องนี้แล้วแล้วพอมีมีเวลาก็ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังเปิด
แล้วตอนนี้มีกี่เรื่องคะที่มีอยู่
ตอนนี้เพิ่งปิดเรื่องโซ่เสน่หาไปอะค่ะแล้วก็เปิดเรื่องเหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืนค่ะเป็นซีรีส์ชุดภารกิจรักค่ะ
หลายคนก็เหมือนมีข่าวเมาส์มาว่าพี่พีคจะมาเบียดคิมพิมประภา
ไม่มีใครเบียดใครหรอกค่ะแต่ว่าพีคก็ทำทำงานของพีคอะที่รับผิดชอบให้เต็มที่อะแล้วก็ไม่ให้ใครมาว่าเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆกับน้องกลัวเป็นข่าวเกาเหลากันไหมพี่
ไม่ค่ะเอาจริงๆพีคเคยเห็นน้องตามรูปอะไรเงี้ยน้องน่ารักมากนะคะแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ
ถ้าเจอกันก็คุยกันได้ปกติ
ได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้พีคพีคเป็นเป็นเป็น sis อะค่ะเป็นพี่ส่วนใหญ่จะแบบมีน้องๆแล้วอย่างเมื่อก่อนเราจะเป็นน้องใช่ไหมตอนนี้คือเราเป็น sis อะค่ะฉะนั้นคือเหมือนเหมือนเราก็เปิดรับน้องๆทุกคนอยู่แล้วอะค่ะ
เหมือนพี่พีคดูเป็นลูกรักมันกังวลใจในการวางตัวไหมคะ
โอ้โฮถ้าถ้ารักพีคพีคก็ขอบคุณมากๆนะคะที่แบบเอ็นดูเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำตัวของเราให้ดีแล้วก็ให้ให้สมกับที่เขาแบบอาเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ซีเรียสเรื่องข่าวนะพี่เนาะ
ไม่ค่ะไม่